เก็บสตรอเบอรี่กันค่ะ ลุงขวัญเอาไว้ให้ป้าส้มเก็บเนาะ ป้าส้มก็จะเก็บไป กินด้วยกันฝากลูกด้วย ลูกขาวๆนี่เก็บดีไหมนะ เอาไว้เนาะ แต่กว่าเราจะมานี่ก็ ไม่แน่ใจละ ขอเก็บลูกหนึ่งแล้วกัน นี่ค่ะ ไป มีอยู่หลายลูกเหมือนกัน นี่ไง นี่ค่ะ ลูกนี้เหี่ยวซะแล้ว ปล่อยไว้อย่างนี้แหละเนาะ เขาเหี่ยวไม่อยากให้เรากิน ทั้งสวนเก็บได้เท่านี้ค่ะ แค่นี้ก็ชื่นใจมากแล้ว